วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของว่าสัญญาณที่มันขาดวิตามิน บี หก มีอะไรบ้าง เวลาที่เราพูดถึงวิตามินเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงเรื่องของวิตามินซี วิตามินอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของความงาม antioxidant หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ทำให้เราแบบไม่แก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายคนก็จะมองว่าวิตามิน B มันก็มีอยู่ในตามธรรมชาติไม่ค่อยขาดอะไรเท่าไหร่หรอก อย่าทำให้ขาดดีที่สุดและที่สำคัญก็คือว่าหลายคนขาดแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองอะขาดวิตามินอยู่นะคะ แล้วมันมีผลยังไงบ้าง ผลเสียเยอะมาก ใครที่ทำงานหนักใช้ร่างกายเยอะ สิ่งที่มันจะมีผลเลยถ้าเราขาดวิตามิน บี หก นะ ก็คือหนึ่งเรื่องของอารมณ์ ความอยากอาหาร เรื่องของการนอน เรื่องของความคิด ระดับวิตามิน บี หก ในเลือดมันต่ำกว่าปกติ จะทำให้เราติดเชื้อได้ง่าย เอาง่ายๆก็คือป่วยง่ายนั่นแหละ เลือดของเราเนี่ยก็จะมีปัญหาด้วยนะคะอ่ะข้อแรกนะคะหนึ่งก็คือซีดนะ ถ้าเกิดว่าเราขาดวิตามิน บี หก มันก็จะมีผลต่อในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดง คือมันทำให้เม็ดเลือดแดงในร่างกายมันต่ำ ก็จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีแรงนะ ภาวะซีดจริงๆมันเช็คง่ายมากก็คือแบบลองกดดูว่าตาของเราเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะไม่ต้องปิ้นเปลือกตานะคะ ข้างล่างเนี่ยแบบไปดูในกระจกหรือว่ามันควรจะเป็นสีชมพู เทียบกันแล้วของเพื่อนเราซีดเนี่ยก็อาจจะไปเจาะเลือด confirm ก็ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบปล่อยทิ้งไว้ ระบบการทำงานในร่างกายมันจะรวน ไม่ใช่แค่ในเรื่องของแรงที่จะใช้ทำงานนะเธอ แต่หมายถึงว่าการทำงานระดับเซลล์ มันจะมีปัญหาไปด้วย เพราะฉะนั้นจะมีผลในเรื่องของการสังเคราะห์ใดๆในร่างกาย การเผาผลาญ การกำจัดสารพิษอะไรทุกอย่างอะที่มันจะต้องใช้พลังงาน เอ ที พี ในร่างกายจะมีปัญหาหมดเลย อันที่สองก็คือเรื่องของผื่น จากการขาดวิตามิน บี หก มันจะไม่ใช่แบบผื่นแบบทั่วๆไป ไอ้ที่น่าสงสัยว่าน่าจะขาดวิตามิน บี หก นะ ก็คือเป็นผื่นในลักษณะของ seb derm นะคะ ก็คือมันจะเป็นผื่นเป็นขุยๆขึ้นมาบริเวณร่องจมูก บริเวณไรผมตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นผื่นที่มีลักษณะแบบบางทีก็คันบางทีก็ไม่คันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะแดงๆ แล้วก็เราก็จะแบบมันๆ มีแบบต่อมไขมันที่มันสร้างไขมันที่แบบผิดปกติขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นในลักษณะของสะเก็ดเกิดความไม่มั่นใจเนาะ แต่งนุ่งแต่งหน้าทาครีมอะไรมันก็หายยากอะเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาปากอาจจะแห้งแล้วก็มุมปากแตกได้ ที่มุมปากแตกมันไม่ใช่เรื่องของนกกระจิบนกกระจอกอย่างเดียวหรือหมายว่าเวลาที่ขาดหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าเอ้ยขาด บี สอง หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ บี หก ก็ทำให้เกิดภาวะปากแห้งแล้วก็มุมปากแตกเป็นขุยได้ แล้วก็ลิ้นก็จะบวมๆหน่อย นี่หมายถึงว่าในคนที่แบบขาด บี หก เยอะนะ ต่อมานะคะก็คือมันจะทำให้เราแบบติดเชื้อได้ง่าย ระบบอิมมูนในร่างกายมันก็จะลดลง เอาง่ายๆแบบว่าปราการป้องกันจากพวกเชื้อโรคต่างๆ มันจะถูกลดระดับลง ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ระดับวิตามิน บี หก มันต่ำมากๆ แล้วก็เป็นเวลานานเนี่ย มันก็จะเพิ่มในเรื่องของความ เสี่ยงต่อไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อหรือแม้กระทั่งมะเร็งพวกนี้โดยที่แบบเออมันไม่จำเป็นจะต้องเสี่ยงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะต่อมาอันนี้เจอบ่อยภาวะชาปลายมือปลายเท้านะคะเจอบ่อยในไหนในคนที่แบบเป็นเบาหวานใช่ไหมชาปลายมือปลายเท้าเพราะว่าเลือดมันไปเลี้ยงได้ไม่ดีแต่มันแก้ได้เสริมในเรื่องของวิตามิน บี หก เข้าไปหรืออาจจะต้องเสริมทั้ง บี หก บี สิบสอง ไปด้วยหรือ หนึ่ง หก สิบสอง ไปเลยแล้วก็วิตามิน B เนี่ยเป็นอะไรที่หาได้ง่ายเสริมได้ง่ายแต่ก็มีโอกาสขาดได้ง่ายในบางกลุ่มเหมือนกันอ่ะอาการสุดท้ายที่จะพูดถึงนะก็คือมีปัญหาในเรื่องของระบบความคิดความจำการตัดสินใจการทำงานอะไรที่เกี่ยวเรื่องของสมองก็คือจะแบบจำไม่ค่อยได้ก็มีผลทั้งเรื่องของอารมณ์ตามมาแล้วปกติเนี่ยเราควรที่จะได้โดสเท่าไหร่ถ้าอายุเกินห้าสิบขึ้นไปเธอก็ควรที่จะได้รับวิตามิน บี หก นะในผู้หญิงนะก็เกิน หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมแล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิกรัมในผู้ชายถ้าเป็นคนท้องก็ต้องการเยอะกว่านั้นอีกก็อาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งจุดเก้า มิลลิกรัมอ่ะทีนี้เราจะหาได้จากไหนบ้างซอสของมันก็คือโปรตีนจากเนื้อสัตว์โปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อปลาได้หมดเพราะฉะนั้นใครที่กินมังสวิรัติหรือกินเจจะมีปัญหาในเรื่องของการไม่ใช่แค่ขาดวิตามิน บี สิบสอง อย่างเดียวนะขาดวิตามินตัวอื่นๆด้วยนะคะในผักมีไหมในผักก็มีแต่ถ้าจะกินผักเนี่ยให้เลือกคาร์บที่ให้แป้งเช่นมันในกลุ่มของมันกลุ่มของข้าวโพดจะให้วิตามิน บี หก ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกลุ่มของ เอ่อนอกจากมันข้าวโพดผลไม้กลุ่มตระกูลส้มไม่ไม่ได้ให้วิตามิน บี หก นะแต่อาจจะให้วิตามิน ซี นะมันจะคนละวิตามินกันนะถั่วลูกไก่ก็จะให้วิตามิน บี หก หรือไม่อย่างนั้นก็คือสุดท้ายก็คือไปร้านยาหน้าปากซอยซื้อวิตามิน บี หก มากินนะคะอ่ะใครได้ประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายจ้า บาย